วิธีการเข้าโหมดนะครับ ไปดูพวกโค้ด error ต่างๆ ของตัว AltaLink นะครับ รุ่น แปดศูนย์สามห้า แปดศูนย์สี่ห้า แปดศูนย์ห้าห้า แปดศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ ของ AltaLink นะครับ วิธีการเข้านะครับ หนึ่ง นะครับ กดปุ่ม Home ค้างไว้นะครับ สัก สิบ วินาทีนะครับ ปล่อยมือออกครับผม อ่า passcode จะเป็น หกเจ็ดแปดเก้า เหมือนเดิมนะครับ อ่า โอเคนะครับ จะเป็นจะมาเจอหน้าจอแบบนี้นะครับ แล้วเข้าที่ Maintenance Diagnostic ครับผม Maintenance นะครับ อ่า แล้วก็เข้าไปที่ Fault Code History นะครับ ตัวที่สองนะครับ บี ซี หนึ่งหนึ่งสองสอง นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับจะบอกตำแหน่งล่าสุดนะครับ ที่ขึ้นโค้ดนะครับ ให้เรากดเข้าไปดูนะครับ มันจะมีคำว่า ดี อ่า detail ข้างในมันจะมีคำว่าอย่างนี้ครับ นี่นะครับ ว่าเป็นอะไรอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยครับ Network Internet ไม่ได้เสียบ Connect ไม่ได้เสียบนะครับ หรือว่าขึ้นโค้ดอะไรนะครับ จะมีลิงก์อยู่นะครับ สามหกหนึ่งหกห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ ตัวนี้จะเป็นโค้ดนะครับไว้สำหรับดูอีกทีนะครับ ว่าส่งออกมาให้ช่างก็ได้นะครับ ให้ช่าง บี โฟร์ ดูให้นะครับ ว่าโค้ดนี้มันเกี่ยวกับอะไรนะครับ มันจะลึกลงไปอีกทีหนึ่งครับ จะดูใน Service Manual ของตัว Xerox นะครับ
ทำไมอ่ะ
อันนี้นะครับ นี่นะครับ พวก ยู ไอ นะครับ เนี่ยพวกนี้เราดูนะครับ ซี วี ที อาร์ ดี เอฟ ก็คือ ซี วี ที คือกระจกนะครับ พวกกระจกต่างๆนะครับ เซนเซอร์ on jam regis นะครับ เซนเซอร์ตัวนี้นะครับ ฝานะครับ อ่า มันจะบอกนะครับ ตำแหน่งนะครับ มันจะบอกมาเลยครับ คราวนี้นะครับ วิธีการดูนะครับ อ่า ไล่ลำดับเรียงลำดับลงมานะครับ บนสุดก็คือล่าสุดนะครับ ดูวันที่เวลาก็ได้นะครับ อ่า นะครับ มันจะบอก log กรอกของตัวแจมตัว error ไว้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับ อ่า ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ